สวัสดีครับสวัสดีครับพาพี่ๆมาเที่ยวที่ร้านนะครับ อ่าแฟนๆณเดชน์มาเที่ยวที่ร้านอันนี้เป็นป้ายหน้าร้านแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอ่า บรรยากาศร้านเรานะครับ จอดโชว์อยู่หน้าร้านสองคันนะครับฝนตกไปเก็บเข้าร่ม ไม่ไหวครับไม่ไหว นะฮะ ก็จะพามาดูงาเทที่ร้านนะครับประมาณว่ายืนงงในดงงาเทครับ <laughs> ยืนงงในดงงาเทอันนี้เราเพิ่งถ่ายรูปไปยังไม่ได้ลงขายนะครับเป็นโตโยต้าสามตัน นะครับเสาสูงสี่เมตรเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาล้อหน้าคู่ยางลมนะงาเทหินฟอกนะครับคันแรกคันแรก นะพี่ใหญ่พี่เบิ้มนะฮะ แล้วก็คันที่สองก็จะเป็นนิสสันนะฮะสองตันนะครับสองตันเสาสูงสามเมตรเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ออโต้งาเทหินฟอกนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะเพิ่งมาใหม่มาถึงเราเมื่อวานนี้ครับต่อไปก็ จะเป็น นะจะเป็นโคมาสุนะครับรุ่นสิบหก F D สิบห้า C สี่สิบหกโคมาสุอันนี้มีบุ้งกีติดรถมาด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ที ซี เอ็ม นะฮะ เอฟ ดี ยี่สิบห้า พี สาม นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะฮะเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ สภาพก็โอเคเลยสวยงามพระรามแปดเดี๋ยวก็จะจัดเข้าร่มนะครับตอนนี้หน้าฝน เอาด้วยไม่ไหวนะฮะสนิมกินหมดครับเพราะว่าสนิมกินหมด ต่อไปก็จะเป็นโตโยต้ารุ่นห้านะครับเสาสูงสี่เมตร เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สอง แซด นะฮะ เออ สอง เจ สอง เจ ฮะทานโทษทานโทษ สอง เจ สอง เจ นะฮะ ก็สีก็ยังไม่ได้ ไม่สวยสีไม่สวยที่ผมลงไปว่าสีไม่สวยนะฮะ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ตันนะฮะ สามแสนห้าพัน ได้สียางบุกกีพร้อมส่งให้นะครับ สองสามคันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคาขายครับรวมทุนก่อนดูทุนก่อนนะฮะ รอยุพินเคาะออกมารอ ดูค่าใช้จ่ายต่อไปก็จะเป็น โตโยต้า สองจุดห้า ตันนะครับ เสา สี่เมตรอ่าเพิ่งลงขายไปเมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์หนึ่งแซดสวยๆนะฮะ อ่าเป็นไงฮะ เดี๋ยวกดเกียร์ว่างก่อนเดี๋ยวทะลุกำแพง อ่า หนึ่งแซดสวยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โตโยต้ารุ่นเจ็ดนะฮะเสาห้าเมตรอันนี้ งาเทวดาครับราคา ผมว่าน่าจะสี่แสนปลายๆถึงห้าแหละครับตัวนี้ซื้อมาแพงฮะตอนนี้ค่าตอนที่ซื้อนี่ค่าเงินยี่สิบน่าจะยี่สิบเจ็ดแต่ว่าค่าตัวรถนี่ ล้านล้านเยนขึ้นฮะ แต่เท่าไหร่ที่ผมจำไม่ได้นะฮะเพราะว่า อ่าสวยๆเลยครับสองแสนสวยๆเลย นะฮะ อ่า เครื่องนี้มากเหมาะเลย เครื่องสวยนะฮะตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยครับ สวยฮะทั้งสีทั้งสภาพรถทั้งชั่วโมงมีกระจกมาด้วย ต่อไปก็จะเป็นโตโยต้า สองจุดห้า ตันนะครับ อันนี้เสาสูงสามเมตรห้าสิบล้อหน้าคู่เกียร์ธรรมดานะครับล้อหน้าคู่เกียร์ธรรมดา นะครับ สองจุดห้า ตัน เดี๋ยวนะ อ้าห่วงตัวห่วงตัวเปิดฝาโปร่งไม่ได้ อ่าหนึ่งแซดตัวนี้หนึ่งแซด อ่า แซด เสาสามห้าสิบเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา ล้อหน้าคู่งาเทอิ้งฟอร์คนะครับงาเทอิ้งฟอร์ค ต่อไปก็จะเป็นรุ่นหกนะฮะรุ่นหกเพิ่งมาเมื่อวานนะฮะ ตัวนี้ สองจุดห้า ตันเสาสูงสี่เมตรเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาล้อหน้าคู่อีกเช่นกันฮะ อ่าอึ๊บซึบอ่า อันนี้ก็จะเป็นสองเส้นสวยๆนะฮะ สวยสภาพเดิม อันนี้จอดไม่นานนะจอดไม่นานเพราะแบตเตอรี่ไม่เสียนะครับสังเกตได้ถ้ารถคันไหนที่จอดรอขายเรานานๆเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ย เหนื่อยเลยแหละครับตายสิ่งแรกที่ต้องเสียเงินคือซื้อแบตเตอรี่มาใส่ ต่อไปก็จะเป็นสต็อกเก่าหน่อยนึงตัวนี้จะเป็นสามตัน เสาสูงสี่เมตรเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เกียร์ธรรมดาแล้วหน้าคู่ นะฮะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดตั้งขายอยู่ในเน็ตสี่แสนสามครับ ตอนนี้ สองตันครึ่งจะขายสี่แสนสามนะฮะแต่ตัวนี้สต็อกเก่า ของ ของเรานะฮะเนี่ยนะฮะ ปากกาทิ้งขีดเดี๋ยววางก่อนวางก่อน อ่า อ่า โอเค อ่าสองเซตสวยๆนะฮะ สามตันเสาสูงสี่เมตรเครื่องยนต์เซลเกียร์ธรรมดาล้อหน้าคู่ อ่าติดได้ทุกคันนะฮะถ้ามีแบบนี้มีรถเรานี้ติดได้ทุกคัน นะครับ กี่คันแล้วล่ะลืมนับ เดี๋ยวไปไปเดี๋ยวนับรวมทีเดียวนะฮะอันนี้จะเป็นสองเซตสามตัน นะครับ พาไปดูข้างในมั้งครับอันนี้จอดหลบฝนละ อันนี้จะเป็นมิตซูบิชินะฮะ เอฟ สิบแปด บี เอฟ ดี ยี่สิบห้า นะฮะ คันนี้ที่เราลงขายไปสักพักหนึ่งอะ ยังไม่มีเนื้อคู่นะฮะยังไม่มีเนื้อคู่ อันนี้ก็จะเป็น เอส สี่ เอส นะฮะ อ่าติดได้นะครับเสาสูงห้าเมตรเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดานะฮะปิดก่อนเดี๋ยวฝนตกสาดนะเดี๋ยวผมผมลืมเสาสูงห้าเมตรนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดาล้อหน้าเดียวนะฮะสียางเราเปลี่ยนแล้วนะครับ รอบุกกีอย่างเดียวนะฮะสียางเปลี่ยนแล้วบุกกีถ่ายของเหลวแก้รั่วซึมอ่านี่ตัวพ่อเลยครับแพงสุดครับอาร์ตอาร์ตตัวพ่อครับ สี่เมตรห้าสิบ นะฮะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซล นะฮะรุ่นแปดเลยรุ่นแปดเลยนะฮะ รถมันใหม่นะฮะ ปีอะไรปีสองพันเจ็ดเดือนแปด ชั่วโมงน้อยได้ครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมง เห็นไหมครับ อ่า แพงหน่อยแต่คุ้มครับถ้าถามผมว่าแพงหน่อยแต่คุ้ม คือผม ไม่ซีเรียสนะฮะจอดสองปีก็คือจอดสองปีคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะอย่างที่เราเคยลงโพสต์ไปว่าซื้อรถปีใหม่ๆมาจอดอ่ะมันก็ดีอย่างคือขายไม่ได้ยังไงมันก็ยังไม่ตกรุ่นขายไม่ได้ยังไงมันก็ยังมีรุ่นนี้เข้ามาอีก อันนี้ก็จะเป็นเสาสูงสี่เมตรโคมาสุรุ่นสิบอ่าตัวนี้น่าจะเป็นสิบ สิบ สิบหกนะฮะตัวนี้จะเป็นสิบหก ฝากระโปรงม่วง เดี๋ยวนะ สิบหกอ้าวโอ้โหยังแม่นอยู่ความจำยังไม่ไม่ไปไหน เอฟ ดี ยี่สิบห้า ซี ขีดสิบหกนะครับ รถปีสองพันแปดเดือนสามนะครับเสาสูงสี่เมตรแท้เลยนะฮะ ยางหน้าล้อคู่ห้าห้าศูนย์ขีดสิบห้ายางหลังหกร้อยเก้านะครับ อ่าอันนี้โหลด capacity น้ำหนักรวมสี่สี่ตันสี่ตันสี่ต่อไปก็จะเป็นอีกคันครับโคโคมาสุแฟนๆโคมาสุตระกูลโคมาสุนะฮะอันนี้ก็ไม่มีแบตนะฮะ อันนี้รุ่นไหนล่ะเพจอยู่นู่น น่าจะเก่ากว่าไหมอ่าใช่เก่ากว่ารุ่นสิบห้าอันนี้ เอฟ ดี ยี่สิบห้า พี ขีดสิบห้านะครับเพจอยู่นี้สิบหกเพจอยู่นู่นแล้วแต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะฮะ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันอันนี้เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้เสาฟูลฟีแมส สี่เมตรห้าสิบสามร่องทิ้งฟอกนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ฮาร์ดตัวพ่อรองลงมานะฮะ เอฟ ดี ยี่สิบห้า เอ่อเจ็ดเอ่อแปด เอฟ ดี สองห้านะครับ เครื่องยนต์ สาม แซด นะเครื่องยนต์ สาม แซด เกียร์ออโต้อันนี้รถปีสองพัน สองพันเก้าเดือนสิบเอ็ดนะฮะ เช่นกันครับยอมจอดยอมจ่ายยอมเสียดอกเบี้ย เพราะหนึ่งคือรถเมืองนอกมันก็น้อยแล้วก็ซื้อเองเราก็บางทีเราไม่ค่อยได้ดูเน็ตดูเมลไม่ได้อ่านเมลเขานะฮะ เขาส่งมาเราทักกลับไปบางทีเขาก็ขายไปแล้วนะครับ อันนี้รุ่นแปดนะครับ ก็จะมีรุ่นหก อีกหนึ่งคันนะฮะ เสาสามเมตรห้าสิบนะฮะรุ่นหกเสาสามเมตรห้าสิบทิ้งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นห้าอีกหนึ่งคันนะครับ สามตัน สามตัน อันนี้จอดหลบฝนครับจอดหลบฝน สามตันดีเซลออกเกียร์ธรรมดานะฮะ สามตันดีเซลเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวลองซิติดได้ไหมมาแอบอยู่นี่ เฮ้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แก๊กตึ้งแก๊กตึ้งทุกคันนะฮะอันนี้เสาสามเมตรดีเซลเอ่อดีเซลธรรมดาล้อหน้าคู่ยางลม มีกระจกให้ด้วยนะครับ อ๋อที่เหลือก็จะเป็นสต็อกเก่ากับรถไฟฟ้านะฮะ สต็อกเก่า สต็อกเก่านะฮะ สรุปงาเทตอนนี้เรามีกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดคันนะฮะสิบเจ็ดคัน อันนี้เรามีสต็อกอยู่ในสต็อกสิบเจ็ดคันแล้วก็ก่อนปลายเดือนนี้ก็จะมีเข้ามาอีกหนึ่งตู้นะฮะเพราะตู้มัน late ตู้มันเป็นสลับตู้กันที่ประเทศจีน ย้ายของนะเหมือนถ่ายของถ่าย สินค้ากันมันก็ทำให้ตู้ late นะครับ ตังค์จ่ายเข้าไปหมดแล้ว แต่ตู้ยังไม่ถึงนะฮะก็ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับที่มองหา ถ้าถามว่าแล้วจะซื้อยังไงล่ะในเมื่อรถมันราคาแพงขึ้น ก็ของเราก็มีเงื่อนไขให้สองอย่างคือชำระเป็นเงินสดก็ได้นะครับหรือก็ต่อรองเราไปหรือชำระเป็นแบ่งจ่ายก็ได้จ่ายได้สองงวดนะครับจ่ายเราครึ่งหนึ่งสมมติลดราคาสี่แสนวันรับรถพี่จ่ายผมสองแสนแล้วก็อีกสองแสนอาหารสองงวดละหนึ่งแสนสามสิบวันถัดไปก็จ่ายหนึ่งแสนอีกหกสิบวันถัดไปก็จ่ายหนึ่งแสนโดย สองงวดที่จ่ายนะที่เหลือเนี่ยเราขอรับเป็นเช็คจากฝั่งจ่ายล่วงหน้าไว้นะครับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็ขอให้พี่ๆอ่ะถ้าจะแบ่งจ่ายเราก็ไปเปิด ไปไปไปธนาคารที่เราเดินบัญชีอยู่นะฮะไปเปิดแบงค์นะครับกับสองคือชำระเงินสดแล้วก็ต่อเราเลยอยากได้เท่าไหร่ก็ต่อมา เราพอเหลือเราขายนะฮะ เราพอเหลือเราก็ขาย โอเคนะครับพี่ ถ้าสนใจมองหาก็อย่าลืมปรึกษานะครับเบอร์โทรอีเมลนะฮะตามนี้ หรือเฟซไลน์เราก็ตามนี้นะครับ นะฮะ เฟซบุ๊กเรามีสามอันนะฮะ แล้วก็ มี เฟซบุ๊กเพจนะฮะแล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับโอเคนะครับ